ครับพลอยผูกบุญสัมพันธ์นะครับ ถ้าท่านมาดูที่เว็บเรา เปิดเจอเว็บเรานี่ขอให้รู้ว่าท่านได้จะโชคดีแล้วนะครับ โชคดีในการที่จะรู้หนทางหลุดพ้นนะครับ เราจะเป็นสื่อนะครับ เป็นสื่อนำท่านไปสู่หนทางวิถีอนุตตรธรรมอันสูงสุดนะครับ ท่านติดต่อเรา แล้ววันหน้าเราก็ติดต่อท่านครับ เรามีเบอร์โทรมีเลขที่จะส่งข่าวไปทั่วนะครับ ไม่ว่าอยู่ต่างประเทศในประเทศ วันหน้าเรามีโครงการธรรมะรีสอร์ทนะครับ ท่านมีทุกข์ใจทุกปัญหาอะไรมาพัก มาคุยกับเรานะครับ วันนี้เราสื่อด้วยการนำพลอยนะครับ ที่จะรู้จักท่านไป ถึงบ้านท่านครับ จะไปถึงบ้านท่านหรือท่านจะมาบ้านเรานะครับ เราจะไปถึงบ้านท่านก็ต่อเมื่อเรามีโครงการ นะตอนนี้เรากำลังลมระดมทุน การขายพลอยนะครับ สนใจก็โทรศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ห้า มีพลอยทุกชนิดเลยครับ